สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะนัตตี้เองค่ะ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะ แน่นอนคนอาจจะเห็นชื่อคลิปนะคะนัตตี้บอกเลยว่าตอนแรกนัตตี้จะข้ามแล้วเพราะว่ากลัวทุกคนจะหาซื้อไม่ได้นะคะ นั่นก็คือเป็นตัวนี้เลยค่ะฮาแนว Real Techniques นะคะ Your Picks Berlin นะคะ เป็นเซต Limited Edition ที่เพิ่งออกมาล่าสุดเมื่อตอนเดือนรู้สึกจะเป็นเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วตอนนี้นัตตี้ทราบมาแล้วนะคะว่ามีขายในเมืองไทยแล้วนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่า สมควรที่จะตำไหมสมควรที่จะมีไหมนั่นเองค่ะ เอาโอเคนะคะ มาดูกันที่เซตเนาะอย่างที่บอกเป็น Your Picks Berlin นะคะ Your Picks Berlin คืออะไร Your Picks นะคะก็คือเป็นเซตที่ได้รับการโหวตจากแฟนๆ Real Techniques ค่ะว่าทั้งหมด ห้า ด้ามนี้เป็น favorite ของทุกคนทุกคนโหวตว่า เฮ้ย มันเป็นแปรงที่ฉันชอบมากที่สุด ซึ่งนัตตี้บอกเลยว่า ห้า ด้ามนี้นัตตี้เห็นด้วย เพราะว่านัตตี้ก็มีเป็นแบบว่าด้ามเดี่ยวๆของแต่ละอันอยู่แล้ว ส่วนตัวด้ามค่ะ ตัวด้ามจะเป็น limited edition อย่างที่บอกเนาะตัวด้ามก็เหมือนกันค่ะได้รับได้รับรางวัลก็คือ Winner Design Fan Vote ก็คือเขาออกแบบมาทั้งหมด สี่ สี่ แบบค่ะ ให้แฟนๆโหวตกันว่า ถ้าเราจะทำเซต Limited Edition สำหรับปีนี้ขึ้นมา เออคุณเห็นว่าจะเป็นด้ามไหนดี ทุกคนก็โหวตกันว่าเป็นด้ามนี้นะคะ ก็ได้ winner ชนะเลิศมา เรามาดู packaging กันหน่อย packaging ก็เหมือนเดิมเซต Limited Edition ที่นัตตี้เคยรีวิวไว้กันก่อน หน้าตาก็จะเป็นแบบว่าเป็นพลาสติกเหมือนเดิมเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นกระดาษ ไม่ใช่กระดาษสิ เป็นโฟมอัดแข็งสองสองด้านนะคะ แล้วก็มีตัวอัดอันนี้ลงไปนะคะสำหรับแปรงนะคะมีทั้งหมด ห้า ด้ามอย่างที่บอกเนาะ อันแรกนะคะ นั่นก็คือเป็น buffing brush อันที่ สอง contour brush ค่ะ อันที่ สาม setting brush นะคะ อันต่อไปนั่นก็คือ Deluxe Crease Brush นะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็คือ Base Eyeshadow Brush นะคะ ซึ่งถามว่ามันเป็นแปรงที่มีอยู่แล้ว ถามว่ามันเหมือนกันไหมนัตตี้บอกเลยว่าไม่เหมือนที่จะมาพูดในคลิปเนี่ย เพราะว่ามันมีความต่างอยู่นิดๆหน่อยๆสำหรับตัวที่สุด อันนี้นัตตี้ว่าเป็นแปรงรุ่นใหม่ที่ปรับปรุงใหม่เอาโอเคนะคะ มาดูที่แปรงด้ามแรกนะคะ นั่นก็คือตัว buffing brush นั่นเองนะคะ อ่า เป็นหัวกลมๆนะคะ ใช้สำหรับทำอะไร ใช้สำหรับลงรองพื้นหรือว่าลงแป้งก็ได้ค่ะ วิธีการใช้ค่ะ ให้ใช้วิธีการ buff ลงไปที่ผิวแบบนี้ มาดูที่ด้ามเก่ากับด้ามใหม่นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่า ด้ามเก่าจะมีความฟูน้อยกว่า ด้ามใหม่จะคือฟูกว่ามาก บางคนอาจจะรู้สึกว่ารุ่นเก่าจะแน่นกว่า รุ่นใหม่จะบางกว่านัตตี้ความรู้สึกของนัตตี้ตอนแรกนัตตี้ก็คิดว่าอย่างนั้น แต่พอลงที่นั่นแล้วจริงๆ มันรู้สึกว่าเหมือนกันเลย วิธีการใช้ของนัตตี้นะคะ แต่ก่อนนัตตี้ก็ชอบใช้อันเนี้ยในการลงรองพื้นเหมือนกันเพราะว่าง่ายดี แต่หลังๆมันไม่ค่อยได้ใช้ สิ่งที่นัตตี้ชอบใช้กับตัว buffing brush มันณตอนนี้มากที่สุดก็คือใช้วิธีการลงแป้งค่ะ tap แป้งฝุ่นอัดแข็งแทน เพราะว่ามันนิ่มไม่บาดหน้าแล้วก็ไม่ไม่ไปครูดรองพื้นที่เราลงไว้มากค่ะ มันก็เลยใช้วิธีการแบบนี้ แล้วก็สามารถลงแบบว่าพวกแบบว่า bronzer อะไรที่แบบว่าฟุ้งๆได้ในระดับตัวคน แต่ถ้าปัดแก้มนัตตี้ว่าอาจจะใหญ่ไปสักนิดนึงนะ แต่ถามว่าการใช้งานโอเคไหมโอเคมากสำหรับสำหรับด้ามนี้อันต่อไปนะคะ นั่นก็คือเป็น contour brush นั่นเองนะคะสำหรับ contour brush ค่ะ มีความต่างอยู่นิดนึงนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ ถ้าแนว มันดูเหมือนพุ่มใหญ่ใหญ่ขึ้นนิดนึง แล้วก็บานขึ้นนิดนึงค่ะ รุ่นเก่าถ้าสังเกตดีๆนะคะ มันจะเป็นแบบว่าทิปมาค่ะ ก็คือ จะเป็นกลมก็จริงแต่แบบว่ามีความปลายตรงนี้มันจะมีความแหลมขึ้นมานิดนึงค่ะ ส่วนรุ่นใหม่ บานกว่าหน่อยนึงนะคะ แล้วก็กลมเลย คือภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ round เออวิธีการใช้สำหรับ contour brush นะคะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็มันมีความแหลมนิดนึงค่ะ จะสามารถใช้จิกตรงนี้ไว้สำหรับลง contour ได้อะแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะตี้ว่านะ วิธีการใช้จะเหมาะกับการ buff มากกว่า เหมือนตัว buffing brush ตะกี้แต่ buffing brush คือจะเป็นเวอร์ชันที่ใหญ่ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่เล็กลงมา ส่วนมานาตี้ก็จะใช้ไว้ปัด contour เอิมปัดแก้มก็ได้คือไซส์ขนาดนี้เหมาะกับการปัดแก้มมากดูสิ ขนาดมันโอเค ลงลงพวกไฮไลท์ได้นิดๆหน่อยๆสำหรับ การเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนไปนะตี้ว่าเปลี่ยนแปลงในคุณภาพที่ดีขึ้นสำหรับอันที่ สาม นะคะ ก็เป็นตัว Slipping Brush นั่นเองให้แนวหน้าตาเป็นแบบนี้สำหรับ Slipping Brush Slipping Brush นะคะ <laughs> ชื่อเรียกยากมาก ก็คือเป็นแปรงขน skunk นั่นเองทางนัตตี้ชอบใช้ตัวนี้ในการลงรองพื้นมากนะคะ ถ้าเทียบกัน สอง อัน ระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่จะเห็นความต่างเลยว่าตัวเก่าจะเล็กกว่าตัวใหม่จะคือมีความฟูแล้วก็แน่นกว่ามากนะคะ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะคะ ถ้าเป็นเอ่อ original ของพวกแบบว่าแปรง slipping brush เลยคือ จะเห็นความต่างของสีขนค่ะ เขาจะมีขนที่เป็นขนยาวสีขาว แล้วที่เป็นขนสั้นที่เป็นสีน้ำตาล ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเห็นความต่างอย่างชัดเจนค่ะ ส่วนรุ่นใหม่เนื่องจากว่ามันมีความแน่นกว่าฟูกว่านะคะ มันจะไม่ค่อยเห็นความต่าง แต่ถ้าเราใช้ทำอย่างนี้ค่ะ อ่า มันจะเห็นดูภายนอกผิวเผินเหมือนแบบว่าเป็นแปรงแบบว่าเส้นเดียวกันทั้งอัน เอิมแปรงสองตัวนี้นะคะนัตตี้ใช้วิธีการแบบว่าเกลี่ยอย่างนี้ค่ะ เกลี่ยลาก stroke สั้นๆ หรือว่าใช้วิธีการบน buff แต่มีความต่างสำหรับสองตัวนี้นิดนึงอย่างที่บอกนะคะตัวนี้ค่ะ ใช้วิธีการเกลี่ยแล้วก็เอิมใช้วิธีการกดแบบนี้ ใช้วิธีการกดรองพื้นแบบนี้ มันจะได้ลุค airbrush ที่แบบว่ามีความปกปิดนิดนึงค่ะแล้วสำหรับตัวรุ่นใหม่นะคะ ก็ใช้วิธีการเกลี่ยได้เหมือนกัน แล้วก็ใช้วิธีการ buff ค่ะ รุ่นเก่าไม่เหมาะกับการ buff เพราะว่ามันเล็กเกินไปแล้วมันแบบ buff แบบไม่ค่อยสวยแล้วขนแปรงมันจะยู่อะค่ะ คือวิธีการ buff มันต้องใช้แบบเนี้ย buff ลงไปที่ผิวเบาๆ อย่ากดแรงแบบอย่างนี้ รุ่นใหม่ด้วยความที่มันแน่นมันหนากว่าค่ะ เหมาะกับการ buff มากที่สุด buff อย่างนี้เบบเบบเบบแบบเดียวเสร็จ แล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใช้วิธีการแบบว่ารุ่นเก่าก็คือใช้วิธีการกดแบบที่นัตตี้บอกแพ็ค จุดที่ต้องการปกปิดเพิ่มอันนี้ไม่เหมาะค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มันหนามันแน่นมาก แล้วก็รู้สึกว่าขนแปรงมันมีความเปลี่ยนไป ขนแปรงรุ่นเก่ามันไม่ค่อยแหลมค่ะ รุ่นใหม่มันแน่นมาก แล้วก็มีความแหลมขึ้นมานิดนึง ถ้าใช้วิธีการกดลงไปที่ผิวมันจะเจ็บหน้า คือเห็นความต่างเลยว่ามันอันเก่ามันไม่เจ็บ อันนี้คือเจ็บ เพราะทั้งสองตัวนัตตี้ลองแล้วนะสำหรับลงรองพื้นสองข้างนะ ใช้วิธีการแบบว่าเหมือนกันก็คือ finish ที่ได้ออกมาเหมือนกันเลยอันต่อไปนะคะนั่นก็คือ Deluxe Kiss Brush นะคะ Deluxe Kiss Brush ก็คือเป็นแปรงอายแชโดว์นั่นเองแต่เขาจะเนี่ยเอ่อตัว แซมกับนิกเขาก็จะแนะนำว่าให้ใช้วิธีการแบบว่าใช้เกลี่ยคอนซีลเลอร์ใต้ตา ซึ่งนัตตี้ลองใช้แล้วเกลี่ยดีมากได้คอนซีลเลอร์ที่เนียนมาก อันนี้โอเคมากสำหรับเกลี่ยแบบว่าหรือว่าใช้เกลี่ยคอนซีลเลอร์แบบช่วงแบบว่าจุดไฮไลท์เงี้ย work มากนะครับตัวนี้เหมาะกับการเกลี่ยคอนซีลเลอร์ได้ดีมากนัตตี้ไม่มีตัวเก่าเทียบกันว่ามันต่างกันยังไงแต่นัตตี้มีความเห็นว่ามันไม่น่าจะต่างนะสำหรับแปรงอายแชโดว์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เหมาะมากเลยก็คือใช้เกลี่ยค่ะช่วง crease แบบนี้ มันไม่เหมาะกับการแพ็คสีนะเหมาะกับการเกลี่ยมากกว่าเพราะว่าด้วย หัวแปรงมันค่อนข้างใหญ่อะค่ะแล้วก็มีความแน่นค่อนข้างสูงจะใช้วิธีการเกลี่ยให้มันฟุ้งๆทำไม่ได้อันนี้จะแบบว่าได้สีที่ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเกลี่ยคอนซีลเลอร์เนื้อครีมหรือว่าเอ่อ blend ช่วง crease ช่วง crease ให้มันดูแบบว่าฟุ้งๆหน่อยหรือว่ามีความไอ้นี่หน่อยก็คือจะโอเคมากสำหรับอันสุดท้ายนะคะแน่นอนก็คือเป็น base อายแชโดว์ brush นะคะอ่ะหัวแปรงเขาเป็นแบนก็จริงค่ะแต่แปรงแบนแต่ฟูข้างบนเนาะวิธีการใช้ค่ะก็คือใช้ลงอายแชโดว์แพ็กสีลงไปแล้วก็ใช้วิธีการเกลี่ยได้อันนี้เหมาะมากกับการใช้ ลงอายแชโดว์พวกเนื้อคงเนื้อครีมอะไรอันนี้บอกว่าสำหรับตัวเก่ากับตัวใหม่นะคะไม่มีความต่างเหมือนกันเด๊ะเลยด้ามเดิมอะไรเท่ากันความยาวของขนก็เท่ากันความฟูนะคะความฟูความแน่นเหมือนกันโอเคนะคะสำหรับเซตเอ่อ Real Techniques Your Picks Berlin นะคะถามว่าเหมาะกับใครสำหรับนัตตี้นะมัน universal อ่ะเพราะว่ามันเป็นขน synthetic synthetic มันเหมาะกับผลิตภัณฑ์ประเภทเนื้อครีมแล้วก็เนื้อฝุ่นเหมือนกันหมดค่ะทำความสะอาดง่ายล้างง่ายแล้วก็เอ่อค่อนข้างทนทานแล้วก็แห้งง่ายด้วยนั่นเองค่ะแต่ข้อเสียของแปรงที่เป็น synthetic หรือว่าขนสังเคราะห์นะคะก็คือมันจะจับ product ประเภทฝุ่นได้ไม่ค่อยดีเท่ากับเนื้อครีมนะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะมันก็เนาะราคามันไม่ได้แพงมากมันก็สามารถใช้ทดแทนกันได้อย่างที่บอกเอ่อสำหรับเซตนี้นะคะก็เหมาะเลยทั้งแบบว่าลงรองพื้นเนาะลงแป้งลงเอ่อ blush on contour ได้เกลี่ยคอนซีลเลอร์ได้ลงอายแชโดว์ก็ได้เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะคะสำหรับเซตนี้นะคะราคาใน หน้าเว็บอยู่ที่สามสิบเหรียญนะคะตกตีแล้วก็ประมาณ พัน นัตตี้ได้มาจากร้านใน เอ่อใน Instagram นะคะ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ตอนนี้นะคะอย่างที่บอกมีขายในเมืองไทยแล้วนะคะเซตนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะมีขายอยู่ที่ตามร้าน Boots ต่างๆมากมายล่าสุดที่นัตตี้เห็นมานะคะร้าน อีฟแอนด์บอย เขาฉลองครบรอบสี่ปีวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะราคาเซตนี้ค่ะ จาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทราคาเต็มนะคะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสี่ บาทเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยู่ก็ไปต่อคิวกันนะจ๊ะพอรู้อยู่ว่าฉลองครบรอบร้านเขาลดยิ่งใหญ่แล้วคนเยอะมากนะคะนัตตี้ก็เลยรีบทำคลิปนี้ออกมาให้แบบว่าเออถ้าใครสนใจจะได้รีบไปสอยในราคาที่ถูกกว่าราคาเต็มนะคะถ้าถามว่าเซตนี้นัตตี้ happy ไหม happy แต่ถามว่าคนมีรุ่นด้ามเก่าอยู่แล้วมีด้ามใหม่ จะเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็น <laughs> เหมือนอย่างนี้ก็ไม่เป็น ก็คือถ้าเอาง่ายๆมันเป็น limited edition ด้ามแปรงไม่เหมือนเก่า ถ้าใครชอบสะสมแปรงหรือว่าบ้าแปรงอย่างนัตตี้แล้วก็มีเถอะค่ะแต่ถ้าใครมีด้ามเก่าอยู่แล้ว คิดว่ามันมีความต่างไม่มากนัตตี้ก็ถามว่ามันจะเป็นมากขนาดนั้นที่จะต้องมีไหมนัตตี้ว่าก็ไม่จำเป็นนะใช้ด้ามเก่าก็ยังใช้ได้อยู่ดีอยู่เหมือนกันแต่ใครสนใจก็ไปหาดูกันได้นะคะ วันนี้นัตตี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ